มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันนี้นะครับ วันนี้ก็มีหลายเรื่องนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับโดยเฉพาะเรื่องที่จับตามองก็คือทางด้าน ศาลพิพากษาร้อยเอกธรรมนัสนะครับเรื่องราวของการติดคุกอยู่ที่ศาลสั่งจำคุกอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับคดีค้าผงครับ ซึ่งก็มีทางด้านสสพรรคฝ่ายค้านเขาก็ได้มีการไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับให้ตีความว่าขาดคุณสมบัติของการเป็นสสเป็นรัฐมนตรีหรือไม่ครับซึ่งศาลเมื่อวานนี้ตอนบ่ายก็ได้มีคำพิพากษาออกมาแล้วนะครับปรากฏว่าไม่ขัดต่อการเป็นคุณไม่ขัด ต่อการมีคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีครับเพราะว่าเป็นคำพิพากษาของศาลต่างประเทศแล้วก็ไม่มีผลบังคับต่อประเทศไทยเรานะครับก็คือว่าเป็นการติดคุกหรือว่าเป็นการพิพากษาอยู่นอกอาณาจักรไทยเราแล้วไทยเราก็เป็นประเทศอิสระนะครับก็คุ้มครองเฉพาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับก็ถือว่าไม่ขาดคุณสมบัติยังสามารถที่จะเป็นรัฐมนตรีต่อไปได้ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านร้อยเอกธรรมนัสเองก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าเผื่อติดคุกก็ทำใจไว้แล้วถ้าเผื่อเป็นอิสระก็ทำใจไว้แล้วก็ถ้าเผื่อ ดำเนินถ้าเผื่อศาลบอกว่าไม่ขัดต่อมีคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรีต่อก็จะตั้งหน้าตั้งตาทำงานในตำแหน่งของรัฐมนตรีต่อไปแต่ถ้าเผื่อบอกว่าขาดคุณสมบัติก็จะกลับไปทำธุรกิจเลี้ยงดูครอบครัวต่อไปทำใจไว้ทั้งสองสองทั้งสองอย่างตอนนี้ครับและเมื่อวานนี้ทางด้านร้อยเอกธรรมนัสก็ได้เฮเหมือนกันครับ แล้วก็มีเรื่องราวของศิลปินแห่งชาติครูชาลีอินทรวิจิตรหรือว่าครูสง่าอินทรวิจิตรนะครับ ได้เสียชีวิตในวัยเก้าสิบกว่าปีครับได้เสียชีวิตไปนะครับอย่างสงบด้วยโรคชรานะครับ และขณะเดียวกันก็มีเรื่องราวทางด้าน โทนี่วูดซัมนะครับได้มีการพูดในคลับเฮาส์นะครับแล้วก็มีการเผยแพร่ต่อนะครับ และมีการพูดถึงพาดพิงถึงบิ๊กตู่ด้วยและก็รวมถึงการนำยาวัคซีนไฟเซอร์เข้ามาในเมืองไทยเราเดี๋ยววันนี้จะมีรายละเอียดตามมานะครับ และก็ขณะเดียวกันก็มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นนะครับก็คือ คุณนุ้ยนะครับสามีของคุณตั๊กลีลานี่ครับได้ไปโพสต์ใน Twitter นะครับ และไปพาดพิงถึงเรื่องของการเมืองทีนี้ครับผมและก็เล่นกันแรงด้วยครับผมแต่ว่าต่อมาก็ลบ Twitter ไปแต่ว่ามีคน capture หน้าจอแล้วก็มีคน ทั้งที่หนุนเสริมทั้งที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยกลายเป็นดราม่าเรื่องใหญ่ขึ้นมาครับกลายเป็นข่าวขึ้นมานะครับอ่ะ นั่นคือภาพรวมๆนะฮะที่เกิดขึ้นและก็รวมทั้งในส่วนของการที่ครม.เคาะเรื่องราวของการช่วยเหลือเงินเยียวยานะครับทางด้านโควิด สิบเก้า หลายโครงการเมื่อวานนี้ที่เรารายงานไปในช่วงของนพพรคุยข่าวภาคบ่ายครับ มาถึงเช้าวันนี้นะครับประเด็นร้อนในวันนี้ผมขอเริ่มต้นจากเรื่องราวข่าวชาวบ้านก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนฟ้าคะนองต้องมีความระมัดระวังนะครับก่อนหน้านี้ผมเองก็รายงานถึงการที่ฟ้าผ่านะครับฟ้าผ่าแล้วก็ทำให้วัวตายไปถึงสิบเอ็ดตัวด้วยกันนะครับ ขณะเดียวกันก็มีฟ้าผ่าคนอยู่กลางแจ้งด้วยนะครับในขณะที่กำลังทำงานอยู่กลางแจ้งแล้วฝนตกมาแล้วก็ไม่หลบเข้าร่มครับฟ้าผ่านะครับ มาล่าสุดนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษครับเป็นพายุเข้าเมื่อวานนี้ครับแล้วก็ส่งผลกระทบนะครับทำให้เกิด ความเสียหายต่อทรัพย์สินของชาวบ้านโดยทางด้านมติชนรายงานบอกว่าพายุฝนถล่มสามอำเภอนะครับในจังหวัดศรีสะเกษครับ ทุเรียนภูเขาไฟที่กำลังใกล้สุกร่วงหล่นนะครับบ้านเรือนพังยับกว่าห้าสิบหลังคาเรือน อันนี้คือประมาทไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าไม่รู้จะหลบเลี่ยงอย่างไรแล้วครับเพราะว่าจะย้ายต้นทุเรียนหนีก็คงใช่ที่ครับ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองครับ เมื่อเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับของเมื่อคืนวานนี้ครับ ก็คือวันที่ห้าพฤษภาคมนายประสงค์นายบุญประสงค์นวลสายนะครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยบอกว่าเมื่อช่วงใกล้ค่ำของวันที่ห้าพฤษภาคมนะครับคือเมื่อวานนี้ครับได้เกิดเหตุวาตภัยพายุฝนตกหนักอย่างรุนแรงนะครับในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ แล้วก็หลังจากที่สงบแล้วก็มีการสำรวจพบพบว่านะครับมีสามอำเภอที่เจอ พายุถล่มครับก็ประกอบไปด้วยอำเภอกันทรลักษ์ครับอำเภอเมืองและก็อำเภอปรางกู่ โดยมีบ้านเรือนของชาวบ้านโดนลมพายุพัดบ้านเรือนพังเสียหายไปนับแล้วครับประมาณรวมแล้วสามอำเภอนี้สี่สิบสามหลังครับต้นไม้ขนาดใหญ่โค่นล้มทับบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับและก็ต้นไม้ได้โค่นล้มขวางถนนตามเส้นทางนี่หลายสายด้วยกันทางด้านเจ้าที่เองก็มีการช่วยกันตัดต้นไม้ออกจากพื้นที่ดังกล่าวนะครับเพื่อที่จะให้รถรานะครับสามารถที่จะสัญจรไปมาได้ครับ ทางท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษก็คือคุณบุญประสงค์นวลสายก็เปิดเผยต่อไปนะครับ บอกว่าขณะที่บ้านซัมตารมคุ้นๆเลยฮะบ้านซัมตารมนะครับอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์ครับนี่ผมก็ไปบ่อยนะ บางทีทททเขาก็พาไปเยี่ยมชมสวนทุเรียนครับที่บ้านซัมตารม ก็เป็นบริเวณที่มีการปลูกสวนทุเรียนภูเขาไฟจำนวนมากครับลมพายุได้พัดถล่มสวนทุเรียนภูเขาไฟที่มีผลผลิตลูกทุเรียนนี้จำนวนมากและก็ผลทุเรียนใกล้จะสุกครับเกษตรกรเองก็เตรียมนำออกไปจำหน่ายในท้องตลาดทั่วประเทศในช่วงประมาณเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับปรากฏว่าครับ พายุฝนที่ พัดโหมกระหน่ำอย่างหนักครับ ทำให้ลูกทุเรียนภูเขาไฟนี้ร่วงหล่น ลงมาจากต้นมากองอยู่ที่ใต้ต้นทุเรียนจำนวนมากครับ ทางด้านเกษตรกรเจ้าของสวนทุเรียนต้องพากันเก็บลูกทุเรียนภูเขาไฟมากองรวมกันไว้ด้วยความเสียดายครับ ลูกทุเรียนภูเขาไฟที่ร่วงหล่นเสียหายจำนวนมากทีเดียวนะฮะ อันนั้นคือ ทางด้านทุเรียนนะครับ ในขณะเดียวกันทีนี้ครับ ในแง่ของการสรุปความเสียหายเบื้องต้นนี้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนทั้งสิ้นตอนนี้รวมแล้วนะครับก็สามสิบสามครัวเรือนนะครับส่วนการช่วยเหลือนั้นก็อยู่ในระหว่างของการสำรวจของอำเภอร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คืออบต.และก็เทศบาลนี้นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วย ซึ่งจะได้ดำเนินการเร่งเร่งช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเร่งด่วนต่อไปครับ โดยทางท่านปภ.เองก็บอกว่านอกจากนี้ก็ยังเกิดฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงในเขตอำเภอปรางกู่นะครับส่งผลให้บ้านเรือนของราษฎรและก็โรงเรือนเลี้ยงสัตว์ได้รับความเสียหายเบื้องต้นพบว่าบ้านเรือนของชาวบ้านเสียหายมีดังต่อไปนี้นะครับมีบ้านหนองแต้หมู่สิบเอ็ดตำบลหนองเชียงทูนอำเภอปรางกู่นะครับจังหวัดศรีสะเกษบ้านเรือนเสียหายไปทั้งหมดเก้าหลังคาเรือนครับแล้วก็ต่อไปก็มีบ้านหนองตลาดหมู่สิบตำบลโพสีอำเภอปรางกู่นะครับจังหวัดศรีสะเกษบ้านเสียหายไปหนึ่งหลังคาเรือนเดี๋ยวเราไปดูภาพความเสียหายสักนิดหนึ่งนะฮะ ของทางด้านปรางกู่เขานะครับ นะฮะ พายุโหมกระหน่ำต้นไม้ก็มีการหักโค่น ล้มระเนระนาดนะครับและก็ไปขวางทางการจราจรครับ บ้านเรือนของชาวบ้านเองก็เสียหายพังยับนะฮะนี่เป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งขณะเดียวกันทางด้านผู้สื่อข่าวเองเข้าไปสอบถามนายอำเภอปรางกู่ครับก็คือนายเทเวศมีศรีครับได้สั่งการให้ปลัดอำเภอและก็สมาชิกอสนะครับก็คือกองอาสาสมัครรักษาดินแดนผู้นำท้องที่ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นก็คือนายกอบตนะครับเร่งสำรวจความเสียหายครับและก็แจ้งให้อบตสุดอบตนะครับหนองเชียงทูนและก็อบตโพสีเร่งเข้าไปให้ความช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนของชาวบ้านเพื่อให้สามารถเป็นที่อยู่อาศัยได้ตามปกติต่อไปอย่างเร่งด่วนแล้วนะครับ นะฮะ แล้วก็ที่นี่คือความเสียหายของบ้านเรือนของชาวบ้านแต่ว่าชาวสวนเองก็เจอฮะทุเรียนครับ หล่นลงจากพื้นซึ่งจะส่งขายนี่ก็คือเดือนมิถุนายนไม่รู้ว่าจะสามารถนำไปขายได้หรือไม่นะฮะที่หล่นลงมานี้ครับ ทางด้านข่าวเองก็ไม่แจ้งมาครับนะฮะดูนะฮะความเสียหายอยู่อันนี้อยู่ที่สัมตารมนะฮะอำเภอกันทรลักษ์ครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับนี่ถือว่าเป็น ทุกข์มหันต์เหมือนกันของคนที่ ทำสวน นะทุเรียนนะครับ ผมเองก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับชาวสวนทุเรียนนะครับก็ จำหน่ายพูดง่ายๆว่าบางคนนี้มีการเปิดจองเลยนะฮะมีการเปิดจองทุเรียนล่วงหน้าเลยโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านก็ทำโปรโมทดีมากครับมีการให้คนจองในราคานี้ล่วงหน้านะครับแล้วก็พอถึงเวลาก็มีการตัดนะฮะส่งตามใบจองครับ ในขณะเดียวกันก็มีลงนะครับเป็น จันทบุรีจากตราดจากจันทบุรีนี่ครับมาเหมาสวนเลยครับแล้วก็จะมีลงจีนนะครับเข้ามารับซื้อถึงสวนอย่างนี้เป็นต้นครับเรียกว่าคนทำทุเรียนนี่ช่วงนี้ก็ค้าขายกำไรดีแล้วครับ นอกจากจะมีทุเรียนแล้วช่วงหลังๆมันก็มีอินทผลัมอินทผลัมนะฮะตอนนี้มีคนนิยมปลูกมากครับเพราะว่าราคาแพงเห็นว่าอินทผลัมนี้กิโลกรัมละห้าร้อยบาทเลยนะครับแต่ว่าต่อไปก็คนแห่ปลูกนะครับราคาก็น่าจะถูกลงตามลำดับครับ อ่ะสุดท้ายนี้ก็แสดงความเสียใจด้วยกับชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับนะฮะโดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนที่อุบลเรานะครับก็มีทุเรียนเหมือนกันครับผมไปชมมาที่อำเภอโพไซนะครับไปดูมาแล้วนะครับมีการปลูกทุเรียนและตอนนี้หลายบ้านหลายหลายพื้นที่นะครับก็มีการปลูกทุเรียนในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีเราครับ ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ตรงไปอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธนะครับซึ่งเขาก็มีเครื่องมือครบครัน ทันสมัยมีความพร้อมเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมนะครับ <coughs> ย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนั้นเขาก็จะมีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้นะครับไม่พอยังมีการรับติดตั้งแก๊ส ระบบแก๊สอย่างครบวงจรทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ครับ แล้วล่าสุดนี้เสี่ยไพบูลย์นะครับ เสี่ยไพบูลย์นี้ได้มีการเปิดบริการตรอครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โดยเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่ สองโมงเช้ายัน ห้าโมงเย็นเป็นการให้บริการแบบ one stop service ครับมาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการให้บริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียนรับตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊สทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี รับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามและที่เป็นไฮไลท์ครับ รับฝากต่อทะเบียนด้วยครับ เรียกว่ารถมาเอกสารมาคนมาเงินมาที่เหลืออุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดจัดการให้ครับอยู่ที่ถนนคลังอาวุธนะครับ ทางไปโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการโทรสอบถามรายละเอียดครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเชื่อผมนะสอบถามก่อนอะไรจะดีขนาดนั้นนะครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์อุบลเซอร์วิสหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถนนคลังอาวุธครับ หลังจากที่ตรวจสภาพรถแล้วที่นี่มาก็ตรวจสุขภาพคนที่นี้ครับ ผู้ที่มีอาการวิตกกังวลว่าตัวเองจะติดเชื้อโควิดไหม ญาติโกโหติกาที่มาจากกรุงเทพจะติดเชื้อโควิดไหมนะครับถึงแม้ว่าจะดูอาการแล้วก็ยังดูปกติอยู่ก็เกรงว่าจะนำเชื้อมาแพร่ให้แก่คนในครอบครัวนะครับอยากจะตรวจจะทำยังไงดีไปที่นี่ครับโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเรานะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรก ที่สามารถตรวจหาโควิด สิบเก้า ได้ผ่านการรับรองจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับโดยเขามีการตรวจด้วยกันสองวิธีนะครับวิธีแรกแบบ Rapid Test เป็นการตรวจหาภูมิต้านทานของร่างกายจากเลือดและก็จากโพรงจมูกครับ รู้ผลภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงครับ ค่าตรวจก็ไม่แพงด้วยครับแต่ว่าจะมีเงื่อนไขนิดหนึ่งก็คือว่าการตรวจแบบนี้จะได้ผลก็ต่อเมื่อนะครับท่านต้องได้รับเชื้อมาอย่างน้อย หกถึงเจ็ด วันนะครับร่างกายจึงมีการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาทีนี้หลายคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองไปรับเชื้อมาเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีการตรวจรอบแรกแล้วก็ทิ้งระยะไประยะหนึ่งแล้วก็ตรวจรอบสองครับคนที่ติดเชื้อมารอบสองนี้เจอแน่นอนครับ วิธีที่สองคือแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับเป็นการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยตรงติดเมื่อไหร่นะครับตรวจเมื่อไหร่เจอเมื่อนั้นถ้าคุณติดนะครับ แต่ว่าโดยเขามีการตรวจโดยเขาเรียกว่าจากเยื่อบุโพรงจมูกและก็ลำคอครับรู้ผลภายในเวลาสามชั่วโมงครับ ท่านไปได้เลยนะครับถ้าเผื่อตรวจแบบแพ็คคู่ราคาเพียงแค่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับราคานี้รวมค่าแพทย์ค่าบริการของโรงพยาบาลแล้วครับ และตอนนี้ทางด้านราชเวชเองก็ได้รับการแต่งตั้งจากจังหวัดให้เป็นโรงพยาบาลเอกชนที่รับฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยครับนะฮะและก็เป็น สถานที่กักตัวคนที่มาจากต่างแดนด้วยนะฮะไปได้เลยนะฮะโทรสอบถามครับ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะฮะช่างก็จะรู้ว่าสั้นอย่างนี้เอียงอย่างนี้ยาวอย่างนี้จะต้องสวมใส่เลนส์ขนาดไหนเวลาสวมใส่แล้วก็จะสบายตาครับ คอมพิวเตอร์บอกไม่ได้แต่ว่าช่างบอกได้จากประสบการณ์ครับ แล้วก็รวมถึงตัวเราเองก็สามารถที่จะไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับนะฮะอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีผมเองก็เป็นลูกค้าเก่าแก่ของอุบลการแว่นนะครับนะฮะมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีครับ นะฮะไปได้เลยนะครับและก็อย่าลืมว่าฟังจากรายการนพพรคุยข่าวเป็นคนที่แนะนำมานะครับทางด้านอุบลการแว่นก็จะดูแลอย่างดียิ่งเลยครับผมนะฮะขอบคุณครับผมถ้าเผื่อใครที่จะไปใช้